ผลพวงจากปัญหา ย้อนกลับมาทำร้ายเรา คิดเพื่อโลก
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ รองหัวหน้าคสช.สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลหลังจากทำเนียบรัฐบาลเปิดให้ข้าราชการเข้าทำงานเต็มรูปแบบครับ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้าโดยได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลก่อนเดินทางไปประชุมร่วมกับคสช.ที่กองบัญชาการกองทัพบก ขณะที่เจ้าที่ประจำทำเนียบรัฐบาลก็เดินทางเข้าทำงานเต็มรูปแบบหลังจากทำความสะอาดพื้นที่เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามบางหน่วยงานที่ย้ายไปทำงานนอกสถานที่ยังจัดเอกสารและสิ่งของไม่ทันจึงต้องทยอยเข้าทำงานในภายหลังครับ ทางด้านของกรุงเทพมหานครร่วมกับทหารตำรวจและประชาชนระดมทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตราชเทวีสำนักสิ่งแวดล้อมสำนักเทศกิจได้ร่วมกับทหารจากศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีตำรวจและผู้ประกอบการร้านค้าร่วมจัดกิจกรรมบิ๊กคลีนนิ่งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อคืนพื้นที่ให้ประชาชนใช้สัญจรตามปกติหลังจากต้องปิดไปก่อนหน้านี้ ส่วนในวันพรุ่งนี้กรุงเทพมหานครจะร่วมกับทหารตำรวจและคสช.จัดกิจกรรมคืนความสุขให้ประชาชนตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ปิดท้ายที่สถานการณ์ต่างประเทศนะครับเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินเล็กไฟไหม้ขณะกำลังทะยานขึ้นจากสนามบินที่สหรัฐทำให้ผู้อยู่บนเครื่องเสียชีวิตทั้งหมดครับ สำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐนะครับหรือว่า เอฟ เอ เอ แจ้งว่าเครื่องบินเล็กส่วนบุคคลแบบกัสตรีมโฟร์เกิดไฟลุกไหม้ขณะกำลังทะยานขึ้นจากสนามบินอัลคอมฟิตในเมืองเบดฟอร์ดรัฐแมสซาชูเซตส์เพื่อมุ่งหน้าไปยังเมืองแอตแลนติกรัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อคืนวานนี้ครับส่งผลให้เครื่องบินตกกระแทกรันเวย์ทำให้นักบินและผู้โดยสารบนเครื่องทั้งหมดเจ็ดคนเสียชีวิตทันทีอย่างไรก็ตามในเบื้องต้น ยังไม่ทราบชื่อและอายุของผู้เสียชีวิตเหล่านี้โดยภายหลังเกิดเหตุได้มีการปิดใช้สนามบินอัฟคอมฟิสซึ่งเป็นสนามบินขนาดเล็กชั่วคราวเพื่อกู้ซากเครื่องบินส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้จะได้มีการสอบสวนต่อไปครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งภาคเที่ยง สิบสองนาฬิกาสวัสดีครับ